นี่นะคะอาจารย์ยาดาเริ่มลงมือแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะเรามา แก้ปัญหา
อาจารย์ยาดาเริ่มลงมือแล้ว
ป้าวางตรงนี้
อาจารย์อุ้ยสบายมากเลยอาจารย์รู้สึกว่ามันคลายจริงๆนะเหมือนแบบ เหมือนเหมือนแบบเส้นอะไรมันไปรวมกันอะ
เพราะมันติดมันขัดมันมันมันอึดอัดมานานแล้ว
ใช่ใช่อาจารย์มัน โอ้รู้สึกคลายมากเลยอุ้ยเป็นบุญเป็นบุญมากเลยวันนี้นะคะ
เอาตัวเล็ก ข้าว
อืม
ทำให้เลือดมันหมุนเวียนทำให้ลมมัน มันอย่างไรอะลมมันที่มันติดขัดแล้วก็ตรงนี้นะคะ
อืม
การที่เรามาติดตรงนี้ทำให้เส้นประสาทคู่ที่ห้าที่จะขึ้นไปเลี้ยงสมองของเรามันขึ้นไปไม่ได้
อืม
มันทำให้มันอุดตันพออุดตันแล้วทำให้ปวดหัว เคยสังเกตไหมคะใครเคยปวดหัวข้างเดียวไหมคะ
อืม อืมใช่ใช่อาจารย์
ถ้า ถ้าเป็นทางแพทย์เขาบอกว่าเป็นไมเกรนใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
แต่มันไม่ใช่เลยนะคะถ้าสมมุติว่าทาง แพทย์สมัยโบราณ
อืม
มันเป็นการที่ว่าเส้นใดเส้นหนึ่งไปอุดตันแล้วมันหมุนหมุนเวียนเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้อุด
อืม อุ้ยอาจารย์สบายมากเลยค่ะเนี่ย
แล้วมันทำให้เราปวดหัว
อืม
และปวดจี๊ดจี๊ดจี๊ดการปวดปวดเนื้อนะคะไม่เหมือนกับปวดแผลนะคะปวดปวดจี๊ดปวดปวดทรมาน
ค่ะ
อันนี้
อืม
ปวด
ค่ะ
ปวดทรมานมาก
อืม สบายมากเลยอาจารย์เห็นไอ้กัวกัวซานที่เป็นเขาควายกับหยกเนี่ยมันต่างกันไงคะ
เขาควายเขาควายเขาจามรีกับหยก
อืม อือหือ
เขาเขาพวกนี้ก็คือมันเป็นการที่
นี่นี่นี่
มันดูดพิษได้นะคะ
อือหือ
แต่คุณ
เขา จามรี
อ่าคุณสมบัติของหยก
ยกตัวอย่างไหมคะ
หยกแท้มันจะลึกซึ้งมากกว่าเขา
อื
เขาจามารีและเขาเขาเขาสัตว์อีกเพราะบางคนเขาจะ
ม อืม
จะใช้กับเขาสัตว์
อือหือ
เพราะ บางคนการใช้เขาสัตว์คือหนึ่งชีวิตมามาฉุดช่วยให้เราได้หายปวดบางคนก็ถือตรงนั้นแต่ถ้าเป็นหยก หยกนี่ยอดเยี่ยมเลยเพราะมันเป็นหยกเป็น มันเป็นของที่เขาเจียระไนมามาจาก ธรรมชาติไม่ได้มาจากชีวิตของของสัตว์นั่นคือคุณสมบัติมันแตกต่างอยู่ตรงนั้นคือถ้าสมมติว่าบางคนที่เขาถือ
อืมค่ะ
เขาไม่มาเพื่อชีวิตของผู้อื่นเพื่อมาประทังความดูแลให้สวยงามของเราบางคนเขาก็ถือตรงนั้น
ค่ะ อืม
หยกมันเป็นอะไรที่ว่า
อืม
มันยอดเยี่ยมนะคะ
อืม อุ้ยเบา มากรู้สึกแบบ
นี่นะคะเราทำไม่ถึงห้านาทีดู
มันเบาอ่ะ
ดู ดูดูใบหน้าของอาจารย์แม่สิคะ ซีกนี้ ซีกนี้ที่เรายังไม่ทำตรงนี้มันหย่อนคล้อยลงมาเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มุมปาก
อ๋อใช่มัน อือฮึ
แล้วก็ตา
อือฮึ
คิ้วที่ตรงนี้
เดี๋ยวนั่งลงลูกเดี๋ยวก่อน
อือฮึ
แล้วข้างนี้ที่ทำแล้วคิ้วตรงนี้ก็ขึ้นมาเห็นไหมคะ
อือฮึอือฮึ
เนี่ยคิ้วมันจะขึ้นมา
อือฮึ
ไม่เป็นไรลูกปล่อยน้องนั่งด้วย
เนี่ย แล้วตรงนี้เมื่อกี้เป็นก้อนนี่มันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ
อือฮึอือฮึ
ขนาดขูดไม่กี่ครั้งนะคะแต่เราทำไม่ถูกวิธีตรงนี้เริ่มนิ่มแล้วตรงนี้มุมปากก็เริ่มยก
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้ V shape เห็นไหมคะแตกต่างกันไหม
โอ้โห ไม่อีกข้างหนึ่งค่ะ <laughs> เพราะตอนนี้หน้าไม่เท่ากันนะคะอาจารย์ต้องทำข้างซ้ายให้ด้วยนะคะ เออ
นะเดี๋ยวแป๊บเดียวลูก
หลุดแล้ว
อืม
เช็ดนี่
นะคะเดี๋ยวเรามาทำอีกครั้ง
แต่ที่รู้สึกคือมันเบา
ดูกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าทำให้ลูกเดี๋ยวจะได้ได้เก็บไว้ใช้หน่อย
เนี่ยเนี่ยอาจารย์แม่พูด
อ่ะ
อืม
เห็นไหมข้างนี้เยอะ
ค่ะ
เคี้ยวข้างนี้
เพราะว่ายาเขาไอ้นี่อยู่เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
มันสบายมากเลยค่ะอาจารย์คะ
โอ้ยใช้อันเดียวก่อนก็ได้ลูกมันใช้ไปหมดทุกแผ่นนะ
โอ้ทุกคนคะถ้าเกิดว่าใครอยากมี เอ่อใครอยากหน้าเด็กหน้าใสนะคะสไตล์เกาหลีนะ
จะได้เก็บไว้ใช้ได้นะ กินไปลูก
เพียงแค่เรามีหยกดำนะคะกับน้ำมันมะพร้าวบ้านเราเนี่ยนะคะ เออแล้วก็มาเรียนรู้กับอาจารย์ยาดานะคะว่าเราต้องทำยังไงสำหรับเบ้าหน้านะ อ๋อแม่บอกเลยนะว่ามันแบบ คือครั้งเดียวจบนะเราไม่ต้องเราไม่ต้องซื้อเครื่องสำอางอะไรให้มันเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
อืม นะคะนี่คือการดูแลตัวเองแบบเอาธรรมชาติดูแลจริง
แล้วอย่าลืมนะคะการกัวซานี่คะเป็นการที่สร้างเขาเรียกว่าสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับทุกคนได้และเป็นเป็นการที่ช่วยเหลือ
ๆอืม
ผู้ที่ก็เจ็บป่วยไม่ใช่ว่าการกัวซานี้คือสวยงามอย่างเดียวนะคะ
นี่ไงลูก
คนที่มีปัญหาติดขัด
อืม
ระวังหัวชนนะลูกระวังหัวชน
เส้นต่างๆ หรือคนที่มีปัญหาต่างๆนี้สามารถที่จะกัวซาช่วยเหลือเขาได้นะคะ
กินข้าวให้อิ่มลูก
ค่ะ
คนปวดคนเมื่อยคนเจ็บคนที่มีปัญหาอื่นๆเราสามารถแก้ไปตามสเต็ปได้แต่ตรงนั้นต้องต้องเข้ามาเรียนรู้ให้ลึกก่อนนะคะ
อืม
เหมือนเหมือนที่สอนนะคะที่สอนอยู่นะมีการสะกิดเส้นบนใบหน้า
อื
มี
ม
การยกหน้า อ่าปรับโครงหน้าปรับรูปหน้าให้สมดุลกันนะคะบางคนเคยสังเกตไหมคะ บางคนมีใบหน้าที่ไม่เท่ากัน
อืมใช่ค่ะ
ใคร
หน้าเบี้ยวนะอาจารย์บางคน
ใครที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะถ้าสัมผัสตัวเองว่าหน้าไม่เท่ากันนะคะให้รีบมาแก้นะคะอย่าปล่อย อย่าปล่อยเอาไว้
มันคือโง่เฮงใช่ไหมอาจารย์
มันไม่ใช่หูมันเป็นโหงเฮงหนึ่งด้วยแล้วที่สำคัญ
มันคือความสวยงามด้วยล่ะ
มันจะถูกยึด
อืม
พอถูกยึดมันจะมีปัญปัญหาต่างๆเข้ามาใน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 บุคคลนั้นนะคะ
อืม อืม สบายมากเลยค่ะอาจารย์
แล้วนะคะ คนแรกเลยนะคะที่ว่าหน้าปราศจากเคมี
<laughs>
ใสนะเนี่ยใสนะ
อาจารย์ อาจารย์ยาดาพูดบอกว่าเป็นคนแรกของสยามประเทศนะคะ ที่หน้าปราศจากเคมี <laughs> อาจารย์อยู่ในวงการนี้มานานหรือยังคะอาจารย์
อีกเนี้ยลูกป้าจะได้เก็บ
เอ่อวิชานี้นะคะเป็นถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะ
โอ้
คือมาสู่ชั้นลูกหลานมาหลายหลายหลายชั่วชั้นแล้วนะคะนับจำนวนนับไม่ได้นะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็ แล้วที่ บรรพบุรุษแล้วก็เรียนสะสมมาจากจากอาจารย์อื่นๆแล้วก็ที่ตรงนี้ที่เป็นประจักษ์หลักฐานคือทำให้พี่พานี
ค่ะ ค่ะ
ที่แกดูแล อ่า เป็นบุคคลสำคัญอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
เมื่อปี เมื่อปีที่แล้วนะคะ ไปนวดแข่งขันนวดหน้าได้เหรียญทองมาตรงนั้นคือ
โอ้โห
ที่ทุกคนเชื่อเชื่อในฝีมือ ได้ได้เหรียญทองมานะคะ
อืม
ไปไหนแล้ว
แล้วก็ก่อนทำงานอยู่ที่บริษัทอื่นบริษัทหนึ่งแล้วก็ตอนหลังก็มาเปิดร้านของตัวเอง
อื ม
เปิดร้านของตัวเองและประกอบด้วยเนื่องช่วงนี้เป็นการที่ว่าโรคระบาด เกิดขึ้นเราก็ต้องปิดร้านช่วยชาตินะคะเราปิดร้านช่วยชาติอยู่แต่ถ้าใครสนใจ
อืม
อยากมีอาชีพนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถสร้างคนสร้างงานสร้างรายได้ให้กับทุกคนได้นะคะ
อืม
ยังค่ะแป๊บเดียวลูกอ่ะ
อืม สบายมากเลยอะ
สวัสดีป้าป้าพาดูนี่มา
ทุกคนคะสบายมาก
อาจารย์แม่ยึดเส้นติดโอ้โหอาจารย์แม่เจ้าขา
เป็นไงคะพี่ยดา
อาจารย์แม่เจ้าขา
เป็นไงคะ
ยัง มันไม่ธรรมดาแหละอาจารย์แม่
อ่าฮะ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
อาจารย์แม่ต้องแก้ปัญหานะคะ
ขับรถด้วยนะ
ไม่แก้ไม่ได้นะคะตรงนี้ดูสิกดไม่ลงเลย
แข็งโดกเลยใช่ป่ะแข็งโดก
ฮะ
เหมือนเรากดลงบนไม้เลยไม่ลงเลย
เลยใช่ไหม เลิกเลิกไลฟ์แล้วด้วยเหรอคะอ๋อไลฟ์อยู่
ยังอยู่ค่ะ ไลฟ์อยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาแบบ แข็งมากอะคะอาจารย์ยาดา
แข็งเดะเลย
อ่า
กดไม่ลงเลยเหรอะคะ ไม่เคย เคยไปเคยเคยไป
นี่นะคะทุกทุก
เคยไปนวด
ทุกคนนะคะทุกคนจะมีอาการเหล่านี้ทั้งนั้นฉะนั้นนะคะอย่ามองข้ามไปคนที่นั่ง
ใช่
ค่ะ
ทำงานปกติแล้วนะธรรมชาติของมนุษย์เราจะไม่นั่งอยู่กับที่เกินหนึ่งชั่วโมงแต่เป็นไปไม่ได้นะคะที่ว่าเราจะนั่งนั่งลุกลุกนั่นคือการที่เราใช้สรีระของเราผิดปกติแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาการเหล่านี้เกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นนะคะเมื่อเส้นติดคอบ่าไหล่ทั้งหมดมันถูกยึด
ใช่ ใช่อาจารย์
เมื่อถูกยึดทั้งหมดนะคะเส้นทั้งหมดมันจะมีปัญหาเมื่อถูกยึดแล้วก็ทำให้เราเป็นโน่นนี่นั่นตามอาการที่จะออกมานะคะ
อืม อืม
อย่างของอาจารย์แม่ดูดิละ นี่คืออาจารย์อยู่กับนั่งอยู่กับที่นานๆเหมือนกับเราอยู่บนบนโต๊ะคอม
ค่ะค่ะขับรถด้วยอาจารย์
เพราะเรา แล้วขับรถยิ่งขับรถเราใช้ทั้งหมดเลยสายตา
ค่ะ
หูความคิด
ค่ะ
มือและเท้า
ค่ะ
ยิ่งหนักยิ่งมากนั่นคือคนขับรถ
แล้วขับรถกลางคืนด้วยอาจารย์มันต้องใช้แบบ
ใช่ใช่ฉะนั้นเราต้องดูแล
ใช้ประสาทสายตาใช้โอ้โหเยอะมาก
ร่างกายของคนเรานะคะ ธรรมชาติของมนุษย์เรามีร่างกายสังขารกับจิตวิญญาณนะคะเรามีแล้วทั้งสองอย่างนี้คือกายสังขารและจิตวิญญาณเราดูแลให้ดีนะคะ
เลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็ก เลี้ยงเด็กก่อนเลี้ยงเด็กก่อน
ถ้า ถ้ามีปัญหาอะไรเราช่วยดูแลเขาอย่าปล่อยให้เขาทรมานนะคะ
อันนี้คือที่ที่อาจารย์ยาดาจับนี่คือควรที่จะแก้ไขละ
ใช่ใช่ค่ะ
ควรซ่อมร่างได้แล้ว
ใช่ควรซ่อมได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แม่ต้องไปซ่อมร่างแล้วก็ไม่ได้ซ่อมกับใครหรอกซ่อมกับ
ซ่อมร่างแล้ว ซ่อมได้แล้วค่ะ
อาจารย์ยาดานี่แหละนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อาจารย์ยาดาเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะไม่ใช่อาจารย์ทำแต่หน้านะคือทั้งร่างเลยนะคะเดี๋ยวต้องหาเวลานะคะนัดหมายอาจารย์ยาดาเพื่อที่ไป อ่าทำทั้งร่างเลยถ้าทั้งตัวเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยๆเนี่ยเท่าไหร่คะอาจารย์
มันขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคนค่ะ
โอ้ อย่างเดียวของอย่างของอาจารย์แม่นี่ดูแล้วเนี่ยอยู่สัก
สามชั่วโมงสองชั่วโมงได้ค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะคือการที่เราสองสามชั่วโมงตรงนั้น
ค่ะ
คือเราไม่ได้เจ็บเราไม่ได้ปวดแก่เราไล่เส้น
ไล่เส้นอืม
คือเราใช้เวลาในการไล่เส้นว่าเส้นไหนมีปัญหาฉะนั้นเราต้องละเอียดการที่ไล่
อืม
เส้นแต่ละเส้นมันไม่เหมือนคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะอาจารย์ที่แบบว่ามือเราชาๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่า
คอบ่าไหล่โดนยึดค่ะ
อ๋อนะคะโดนยึดไปแล้วนะคะใครยึดอาจารย์ใครยึด
เส้น เส้นของเรานะนะคือ
ค่ะ
คืออิทาปิงคลาชุมนาคือทรงนี้คือสามเส้นที่เป็นเส้นประธานสิบอยู่ใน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 สิบของเส้นนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เส้นเส้นคือมันจะ ด้านด้านในคือสองเส้น
อืม ค่ะ
ขาด้านนอกสามเส้น
ค่ะ
พอมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ลักษณะของเส้นมันจะ ขึ้นมา
อ้าง
ปืดแล้วมันจะขึ้นไปที่หัว
อ๋อ
ขึ้นไปบนหัวเสร็จมันก็ลงมาที่แขน
อืม
แล้วมันออกปลายนิ้ว
อ๋อ
แล้วตรงนี้มันเป็น กล้ามเนื้อมัดใหญ่เหมือนกับเส้นหมี่เหมือนกับเส้นหมี่ที่เราเนี่ยค่ะมันจะอยู่ในลักษณะนี้เส้นเหล่านี้ไม่มีอะไรเดินยึดเลย
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ อ๋อ
เมื่อไม่มีอะไรเดินยึดเอาไว้เส้นใดเส้นหนึ่งมันติด
อืม
พวกนี้มันจะดึงเข้าไปดึงเข้าไปแล้วมันจะไปอยู่กองอยู่จุดเดียว
อืม ค่ะ
เมื่อไปอยู่กองอยู่จุดเดียว หนึ่งผังผืดสองหินปูน
ค่ะ เออ
ทำให้ปวดเมื่อยนวดอย่างไรก็ไม่หายถ้าเราไม่แก้ให้ถูกวิธีเพราะเส้นมันถูกยึดเอาไว้
อืม อือหือ อือหืออือหือ
แค่นวดผ่อนคลายแล้วเราไม่รู้จักคลายเส้นตรงนั้นคือนวดแล้วนวดนวดแต่ไม่หาย
อืม
ฉะนั้นเราต้องรู้จุดรู้วิธี
ค่ะ
ปวดตรงไหนบางครั้งเราปวดตรงนี้ แต่เราไม่ได้จับตรงนี้นะคะ
อืม
เราไปจับอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
เพราะเส้นประสาททั้งหมดอยู่จุดไหนคืออาการของปวดตรงนั้น
อืมค่ะ
เราไม่ได้ไปปวด เราไม่ได้ไปกดไปนวดในจุดที่เป็นบางจุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องแก้ ถ้ายิ่งเราปวด ถ้าเราเป็นมากๆ เราจะปวดตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาเส้น
อ่า มันยึดไปหมดใช่ไหมอาจารย์
อ่ะ ขึ้นไปหมดแล้วขึ้นหัวแล้วมันลงปลายแขนและที่มือชา อย่างนั้นเราต้องแก้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่แก้เคยสังเกตไหม คนโดยมากเวลาเขาจะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาจะเป็นตอนกลางคืน
ค่ะ
ตอนกลางคืนนี่คือเลือดมันหนืด
อ๋อ ค่ะอาจารย์
เลือดหนืด
อืม
แล้วที่สำคัญ คนเวลาปวดท้องฉี่จะเข้าห้องน้ำลุกขึ้นและเดินเลย
อ่าค่ะ
จริงๆนั้นไม่ถูกวิธีการที่เราไม่ว่าคนอายุขนาดไหน
ค่ะ
พอเรานอนกลางคืนนะคะ
ค่ะ
น้ำ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นในในร่างกายในชีวิตของมนุษย์ทั้งหมดเลย เอาน้ำวางไว้ใกล้ตื่นขึ้นมาจิบน้ำนิดหนึ่ง
ค่ะ อ่า
นั่งแป๊บหนึ่งให้เลือดมันหมุนเวียนให้ดีก่อน แล้วลุกขึ้นเข้าห้องน้ำ
อ่า ค่ะ
แล้วเราระมัดระวังตรงนั้นคือเราจะช่วยอีกระยะหนึ่ง แต่ถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันเป็นเยอะ เราก็ไม่สามารถควบคุมตรงนั้นได้
อืม
เพราะว่าเส้น เอ่อลม ลมมันไม่เดินเลือดมันไม่หมุนเวียน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรา มันเป็นอะไรอ่ะ ทำให้ร่างกายของเราสรีระของเรามันขาดออกซิเจนตรงนั้น
อือหือ
มันสามารถที่เราจะจะทำอะไรช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และเราก็ไม่สามารถทำควบคุมอะไรได้ ฉะนั้น
อืม
อาการที่ทุกคนมีปัญหาที่เป็นโน่นนั่นนี่ มันเตือนแล้วนะคะ เราต้องใส่ใจและสนใจและค้นหามัน
อืม
เราต้องหาวิธี จริงๆ แล้วธรรมชาติของมนุษย์นะคะ เราจะเป็นผู้ที่ป้องกัน
ค่ะ
ป้องกัน เวลาจะเป็นโน่นนี่นั่นอาการมันบ่งบอกมาแล้วให้เราใส่ใจและสนใจกับมันนิด
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วเรารักษา
อ่าฮะ
การที่เราเป็นแล้วเรารักษานั่นคือเรากินยาเพื่อบรรเทา แต่
อือหือ
ถ้าเราป้องกันว่าเป็นโน่นนี่เราใส่ใจมันสักนิด คือเราป้องกันไม่ให้เราเป็น นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำคัญคือไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราทำอะไรก็แล้วแต่สุขภาพเราก็สบาย มีอะไรก็คือเราต้องสภาวะร่างกายสภาวะจิตใจของเรา
อ่า ค่ะ
คืออยู่อย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะ
นะคะ อย่างไรก็โอเคนะคะมีอย่างไร
โอเค วันนี้ได้ วันนี้ได้อะไรเยอะมากเลยนะคะ อาจารย์ยาดาต้องขอบคุณอาจารย์ยาดามากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นเพื่อนของแม่วดีนะคะ ในช่องนี้แม่วดีแซ่บนัวทั่วไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องติดตามตามติดใครสนใจนะคะ ที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ด้านล่างนี้แม่ลงรายละเอียดไว้แล้วมาเรียนกับอาจารย์ยาดาได้นะคะ ปรึกษาอาจารย์ยาดาก่อนได้อุ๊ยแม่คะอยากแบบหน้าเด็กเกาหลีทำยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายนิดเดียวมีเพียงแค่หยกนะคะ หยกดำ แล้วเมื่อกี้อาจารย์ยาดาบอกว่า เออหน้าแม่วดีเนี่ยอาจจะเป็นหน้า ไม่ใช่อาจเนาะ หน้าแม่วดีเป็นหน้าเดียวใน ใน ในชีวิตที่เคยทำมาเลยคือหน้าไม่มีเคมี หน้า
ปลอดเคมีค่ะเห็นไหมหน้าเด็กหน้าเด็กหน้าใสมีออร่า
<laughs> หน้าปลอดเคมี อ่า ค่ะหน้าปลอดเคมีเป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะว่าแม่เนี่ยนะคะพ่นน้ำพลังงานแม่เหล็กนะคะเป็นเพราะแบบนี้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าจะพ่นตลอดเลยค่ะอาจารย์อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเราเราจากนะคะต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะสับตะไคร้ให้แม่อย่างละเอียดเลยนะคะช่องแม่วดีแซ่บนัวทั่วไทยนะคะต้องติดตามนะคะหลักสูตรนี้ใครสนใจนะคะเม้นมาด้านล่างเลยเดี๋ยวจะจัดโปรให้นะคะมาทำหน้าเด็กกับอาจารย์ยาดากันค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ